เอาละไม่ต้องดูดับอะไรกันทั้งสิ้นครับผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟได้เหลือเชื่อ
And make a big mess.
แวนสกอร์ครับ ลิงก์ไปครับผมได้ดอกของแวนสกอร์ครับ เรียบร้อยผมแวนสกอร์แตกพ่ายครับ เนจคราฟวางลงไว้สปินเนอร์บลัสเปิดมาได้ดอกของมิราเคิลตายครับ ได้ของ จี เอช ถอยครับผม แล้วด้านไมค์โทรเคาะต่อที่พาราดิมอสพาราดิมอสยังไงยึกยักกันอยู่เปิดมาด้านของอิงเซเวลครับระเบิดพาราดิมอสแตกพ่ายครับผม นิมูราไดป่ามาอิงเซเวลครับบทย้ำต่อฮะ ดูเลือดไปนั่นวีฮาถอยเจอพาเลซิ่งแตกครับแล้วก็คลิปซอเวฟมา สามเมดิครับผมเปิดมาฟินิกซันเลยครับ ทางด้านของเนเจอร์เวทครับปราดเอาเจอปาดไว้ครับผมเก็บงานเข้าไปก็ทอค่าด้านนายทีมแล้วส่งเขาเฟดปาดไม่ถึงด้านแวนสคอร์ครับ ว้าวเลยครับ จี เอช วาร์ปกลับได้หรือเปล่าโหกลับไปครับซันเลปาดมาโอ้โหดูนะครับซิกทีทีละลายผมส่วนด้านนายทีม ว่าไงแอนติเมตก็มาเฉือนมานะวอยสุดไว้แล้วสับยับต่อดับเบิลคิวของมิลาเคิลเลยฮะ วาร์ปกลับเข้าแวนสกอร์ ทำไมยูนี้เขาได้มาแบบ ลึกขนาดนี้ครับผมลึกสุดใจ อิงสเวล ระเบิดใส่อิลูชันไม่โดน อิลูชันโดนสโตเป็นแบบยิงไปเข้ามาไมค์คอนโทร ไมค์คอนโทรจะออกเบนเมลฮะ หยอดไปใส่อิงเซเวลระเบิดมาทางด้านของโทรลอด เดนบอร์ดไปแพทเทิร์นทรานเปิดมาบานาวอยอยู่ไม่ก่อนครับทางด้านแอนติเมต ลากโทรลอดมาใกล้ๆเวียงขวาได้ตีมิสครับผมสับย้ำต่อมีไอโอฮิวให้ครับ แวนสกอร์พาลิติมอสตายครับผมสกอร์เป็นเก้าต่อสองฮะเงินนำอยู่ ห้าเค ครับทางด้านทีมนิกมา เออเซนดี้สองคู่โรยครับ ข่าวบนด้านล่างแต่บอกส่วนมิราเคิลครับจัดหนักด้านบนครับอิลูชันตายฮะ วาเซนี่ลงไปฮะ สามย้ำต่อแล้วเดดวอร์ดใส่เข้าไปเต็มที่นั่นกริมโศกครับกริมโศก เรียบร้อยฮะ พาลซิ่งแพ้ครับผม เดดวอร์ดอัดไปที่ด้านของคุโรกิครับ ยิงใส่ด้านแวนสกอร์สเปราจับล็อกไว้ก็ไมค์คอนโทร ทางด้านแวนสกอร์เรียบร้อยครับดอมิเนติ้งครับไมค์คอนโทร ด้านตรงกลางนี้ครับยิงเซลระเบิดใส่อิลูชันไปครับ เรียบร้อยครับไวเวิร์ดไนทีนโผล่มามิเลน แอนติเมตคอไปถึงไหนแล้วมีแบทเทิลฟูรี่แล้วครับส่วนนั้นพาเลติมอสโทวอลอด ขึ้นมิทริฮัมเมอร์โอ้ใกล้จะได้ฟูรี่เหมือนกันนะ ด้านบนครับ <coughs> ไมค์คอนโทร วินเตอร์เคิร์จับล็อกไว้ฮะ โทวอลอดเคาะรัวเลยครับเหลาเอาสแต็ก เบดเมลมาก็สับเปลาเปิดไว้เนเจอร์คอมาถอยไม่ได้ผมเรียบร้อยไมค์คอนโทรเจอวินเทอร์เคิร์สเซตอัพ ด้านนี้เฉือนไปผมนั่นแหละสกอร์โผล่หน้ามาเรียบร้อย ดีโลเคตมาครับผมอ้าววินเทอร์เคิร์ดดักสิครับผมเรียบร้อยครับไอโอมาส่งถึงนี่ครับผม เอ๊ะเขาไม่รู้เหรอว่าวินเทอร์ไวเวิร์ดอยู่ตรงนี้ครับ โดนอีกแล้วครับทีมนิกว่าครับ แมนเตอร์ไซด์ผมแอนตี้เมทครับ โอ้ my god ว้าไปเจอวินเทอร์เคิร์ดแล้วล็อกเน้นๆฮะ จอบเป็นออคิดแล้วด้วยครับยิ่งหยาบเลยฮะถ้าวินเทอร์เคิร์ดแล้วออคิดนี่ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องฮะ ไวเวิร์น นำซับเป็นบัตรทรอนได้ด้วยครับปิงมาเฉือนไปไซโคนยื้อไว้ครับผมหลบอิงเซล เปิดไข่มาโซนไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ไข่ระเบิดยัดลงต่อมาดาวอยไปทางด้านของนายจีนแตกพ่ายครับงามาเจออุ้มโกรธไม่ทันครับถึงด้านซิกทีทรีเวียงขวานมาพาราติมอสซิกทีทรีจะอุ้มโกรธครับโซปลายจับขึงไว้ซันเรปาดมาใส่ครับผมแอนติเมตเฉือนสู้ไปเปิดไม่ได้ชาร์จมาครับอุ้มโกรธจับล็อกแอนติเมตไว้แต่แอนติเมตมีฮิวครับผมฮิวจากเดนฟินิกก็ไอโออีกด้วยครับผมไม่ตายสักทีครับแล้วก็โดนดิสอาร์มต่อเนื่องเรื่องโคเอเบรสจากเครื่องไว้ ตื่นต่อเนื่องครับผมเนจิครับแล้วตอนนี้ทางด้านพลินวอสสับรัวจัดครับผมแอนติเมตยืนไม่ไหวครับผมอ้าว ทางด้านตัวของพี่เข้าตายผมอีกครั้งได้ปากเข้ามาครับพาราติมอสยังไงต่อดีโดนเคาะยับต่อเนื่องพาราติมอสเรียบร้อยครับผมดอมิเนติ้งครับทางฝั่งตรงอิลูชันตามผมซันเลปาเข้ามาใส่ซิกทีทรีซิกทีทรีผมเจอซันเรเข้าไปตามหลังยับต่ออีกที ทางด้านของซิกทีทรีถอยไปครับสเปราลีเทกันไปแล้วอาร์ติเบิร์ดยิงไซเลนย้ำต่อครับเปิดเบนเมล พาเลซิ่งแคลกหยุดกันไว้ผมโดนไปดักก็ไปกับโทไม่มี บี เค บี ไอ โอ ลิงยิวให้ก่อนครับ ปิงมาสตันสับยับไปผมทางด้านอิลูชันนะผมเรียบร้อยฮะ แบตเทิลพลาสเปิดมาครับ แล้วก็ทางด้านตัวของฝั่ง แอนติเมตถอยครับ คุโรกิอ้อมมาต่ออีกแล้วรอบผมโกดเซปเตอร์เปิดไว้ทางด้านคุโร เรียบร้อยเปล่าคุโรตายผม โดยดัดย้ำมามาดาวอยอัดเข้าไปซิกทีทรีแตกพ่ายครับ ไมค์กโทยังไงต่อดีตีมย้ำซันเรปาดเข้าไว้ครับ ทางด้านของนายทีนโดนเฉือนกำลังเปิดมาซุปเปอร์โนวาผมขอย้ำต่อที่ด้านของเนเจอร์เวทเนเจอร์เวทแตกพ่ายครับและซุปเปอร์โนวาระเบิดไปผมสะดุดทางด้านของโทหลอดไปต่อสับย้ำยำของโทหลอดมานาไม่มีครับตอนนี้โดนดิซามาต่อเนื่องครับ มีราเคิลผมฆ่าคดีสเรปานหลังพาราดิมอยผมมิเนเคิลลุยต่อแวนสกอร์ถอยฮะ แลกกันไปสองสอง โอ้บิงตามหยุดมาตีสตันเลยผมเดินออกไม่ได้แวนสกอร์ตายครับมิราเคิลเอาต่อฮะ ดันกันต่อไปฮะ สับย้ำต่อใส่หน้าหนงซิกทีทีซิกทีที เรียบร้อยป่ามาดวอยอัดไปสเปซยับเลยครับ ทางด้านโนของอิลูชันผมซิกทีทีแตกพ่ายผมถอยมา สับยับครับด้านทาวเวอร์ไปครับ สตันเปิดไปผมสับยับไปเรียบร้อยแวนสกอร์แตกครับ เมกาคิวครับผมมีระเข้าฮะเดินเข้าใส่ครับผมนายทีมีเอ็กโซครับและนูริฟายใส่เข้าไว้ บี เค บี เปิดสวนครับ ไอโอวาร์ปกับเทนบาเจอไซโคนขึ้นดิสโมไว้มีคนรับไหมมีคนรับไหมลิงก์ออกมาครับผมมีเข้าพาตีครับเจอโอ๊กรอจับล็อกต่อไปต่อ จี เอส เจียบอกว่าขอไปต่ออิงซิมระเบิดสองบอลสับยาวๆใส่แล้วโทวลอดมาต่อเทนเนอร์พีฮาซูเปอร์ว่าช่วยไว้เลยแล้วกันแวนสกอร์ผมเอ็กโซซิซึมมันก็เจ็บหนักเหมือนกันแล้วเอ้าพาราติมอสเจอสเปลาจับล็อกไว้ขวาเนี่ยผมตัดต้นไม้ไม่รู้จะตัดต้นไหนดีผมต้นไม้มันเยอะไปหมดแล้วนี่พีเตอร์เคิร์สสวนมาเหมือนกันเฉือนได้เฉือนเฉือนได้เฉือนนะผมพาราดิมอสพาราดิมอสเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยผมเจอซันเลป่ามาทางด้านนายทีเจอมานาวอยป่าเข้าไว้ซิกทีทีตายแล้วจีจีแล้วครับทีมยูนีครับผม โอ้โหช็อตสุดท้ายนี่เฉือนกันสุดๆเลยฮะ มันจะจัดครับ ช็อตสุดท้ายจริงๆ ทางด้านของฝั่งทีมนิกมาบอชนะไปครับในเกมแรกครับผม โอ้โหไม่มีสรุปผลอีก